แบบว่า Jeraziah สายแทงไส้แตกนะผม
ไส้แตกนี่อาจจะเป็นไส้เราเองนะ
<laughs> โดมเสร็จแล้วฆ่าแล้วออกด้วยผมแล้วมี Hellbringer ulti ครับผมแล้วเราพยายามไปหวด โอ้โหหวดแล้วยืนสู้เลยว่ะ โคตรสู้โคตรแข็งว่ะ อ้าวพลิกแล้วครับผมโมเดนเก็บ2ผมแล้วเก็บไปอีก1ครับ พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เปิดเลยเล็ก
ไม่รู้อะไรจะเอาอะไรก่อนเลยตอนนี้ <laughs> กูไม่รู้กูต้องสู้กับตัวไหนก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับผม โอ้เอาทุกตัวเลยครับ แม่งไม่รู้ตัวไหนตัวจริงตัวปลอมฮะ โหดจังวะไอ้ฟินแม่ง เอาครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีพี่ชายคนหนึ่งเขาบอกมาว่าเขาอยากดูแบบว่า Jeraziah สายแทงไส้แตกนะผมแบบเจอหน้าก็คือต้องแทงครับเป็นเห็นไม่ได้นะครับ
โหดเกินเหมือนโกรธใครมา
ขอ skip ก่อนเข้ากรมนะบอกแล้วเอาแบนไปก่อนเดี๋ยวเมาตายเหรอ คนละแบนนะผมคนละกรมเขาจะเข้ากรมอะไรวะ น่าจะทหารว่าใช่ไหมน่าจะเป็นทหารนะผมขอให้โชคดีนะฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เอาวะวันนี้นะครับผมอยู่กับฮีโร่ Jeraziah นะครับผมสายแทงไส้แตกนะครับผม รอ rune ก่อนรอ rune รอ rune รอ rune นี่เฮดไป ชิบหายแล้วแล้วตันทีนึงไหม ขอขโมยหน่อยขโมยอ้อไม่ทันชิบหายแล้วตีสู้ครับผม แหมตรงนี้ก็ตรงเลนกลางก็สนุกสนานนะผมส่วนเราก็ เป็นเจลาสายนุ่มนิ่มนะครับผม ชิวอาศัยชิวเถอะโลกจะเป็นยังไงไม่สนใจนะครับผมขอฟาร์มไปก่อนครับเดี๋ยวไม่เกิดนะผม
ไม่รีบไม่รีบเรื่อย
ใช่ คือเคยรีบแล้วผมเดี๋ยวมันคลิปเสียนะฮะ เร่งมากเดี๋ยวแพ้ผมโอ้เดี๋ยวไม่เกิด ไอ้นี่มันวอนนะพูดถึงมันวอนนะ เด็กมันแสดงความต้องการอยู่นะอย่างเงี้ย แหมมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิแล้วเพื่อนอ้อมหลังแล้วนะผมเป็น Blacksmith ครับผม เรามาดูกันดีกว่าโอ้โห ด้านล่างเมื่อกี้แห่ทักกูนึกว่ากลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกเลยเมื่อกี้ นี่ เรามาสังเกตครับผมว่าไอ้ฟินนี่คือมันหายไปแล้วโอ้นี่ครับผมมาโผล่ตรงนี้ฮะ ก็ว่าอยู่ เอาแล้วยังไงนี่ผมมาแล้วผมปา slow เป็นเหียวตันผมแล้วก็ฮิวตีอ่ะเรียบร้อยผมได้อยู่ฮะ ก็ประมาณนี้นะผมอยากให้แทงไส้แตกก็ต้องเกิดก่อนนะพูดตามตรงเลยฮะ
มันก็ต้องมีของฟาร์มของอะไรนิดนึงใช่ไหม่
ใช
เดี๋ยว damage มันจะมาทีนี้ได้ไล่แทงทุกตัว
เอามาดูฮีโร่ดีกว่าผมทีมเรามี Jeraziah ครับผม Blacksmith Warden นะผม Scout นะแล้วก็เป็น Hellbringer นะครับผมก็ฮีโร่ก็ประมาณนี้ครับผม carry มีนะครับมีเป็นแบบว่า Scout ตัวเดียวนะฮะอ้าวแล้วกูตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ใส่โล่ไม่ทันว่ะ ใส่โล่ไม่ทันจังหวะมันเกิดขึ้นเร็วมาก
<laughs> กูกว่าจะฆ่ามันได้ตัวนึงนี่กูแบบว่า
ก็ อะไรโคตรยากเลยหัวตายมันง่ายชิบหาย
กูเรียกมา80คนอะแบบหนึ่งกองทัพอะกว่าจะแก๊งได้แม่งฆ่ากูคืนอย่างง่ายเลยไม่เป็นไรถือว่าพลาดกันไป ฮีโร่ทีมอีกฝ่ายหนึ่งครับผมมีฟินดิสวูดมีกราเซียสครับผมเอเปกแลลี่แล้วก็โครนอสครับผม โอ้โหมานี่ดิมึงอะเฮ้ย เฮ้ยแล้วกูวิ่งตรงไงกูตรงไง slow กูเหรอมานี่ดิฮะ เรานี่ผมวิ่งอัดด้วย skill 2ครับผมมาฮะ โอ้โหไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหว จะตายแบบนี้ไม่ได้นะนี่ผมแล้วก็
Piece of cake.
repel ครับผมเขาเรียกว่า skill กันเวทนะครับผมใส่ตัวเองครับผมตอนวิ่งไปนะเมื่อกี้นี้ เผื่อใครไม่รู้นะผมตัวนี้มี
เฮ้ย ทีมเราโดนไป 7แล้วนะ
ฮะ
ทีมเรานี่หนักเลยนะตอนเนี้ยสาหัสเลยฮะ
เออว่ะ แล้วฟินเล่นดีด้วยนะไม่โดนกดเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าหาจังหวะยืนได้ดีนะหาจุดยืนได้ดีครับผมตัวนี้ฮะฟินก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น hard carry ด้วย ถ้าเราปล่อยเขาเกิดก็ความซวยก็จะมาอยู่ที่เรานะครับ พูดกันกงๆเลยครับ
Uh-oh, those waves are building up.
ดูครับผมถ้าเรามาดูเรื่องของ skill ครับผม skill หนึ่งเป็น skill heal นะ heal รอบๆตัวครับผม heal ให้กับตัวเองหรือว่า heal ให้กับ ทีมครับผมแล้วก็
ใช่มันทำ damage ตัวข้างอ่ะฮะ
ทำ damage รอบๆ
มีวอร์ดว่ะเฮ้ยมันแซวว่ะมาทำอะไรวะอะไรเงี้ย้
เอ ยเอาว่ะ โอ้โหด้านบนนะผม
Waste of time. Kiss my ass.
เดือดครับผม
อ่ะ skill 2 repel กันเวทประมาณนี้ slow ศัตรูข้าง
กันเวทใช่
skill 3ตีแล้วมันจะตีแรงกระจาย
ใช่ทุกครั้งที่มัน cooldown เสร็จครับผมมันจะตีแบบโบ๊ะครับผม อยากรู้ว่าทำอะไรนี่ครับผมมานี่ไงมาแบบนี้ไงครับผมนี่ครับแบบว่าหวดครับผมแล้วก็ตีครับผม รู้ทั้งรู้ครับผมว่าไฟมันร้อนแต่ก็ยังอยากลองเล่นกับไฟนะครับนี่ไง กูไปเข้าตรงนู้นแล้ว ล่าสุดเป็นศิลปินไปแล้วครับผมนี่ไง ดุเดือดครับผม โอ้โหไง เดือดเดือดเดือดล่าสุดเขาบอกว่าก็ได้ดิ ได้เห็นความสนุกสนานกันนะครับผมเกมนี้นะ
โอ้ย ตัดรูนไวว่ะ
ใช่เขาตัดรูนแล้วเขาได้รุนจริงไปหลายรอบแล้วด้วยนะ แต่เราเนี่ยนะครับผมคือกลายเป็นปัญหาของ เป็นปัญหาชาติแล้วอ่ะจริงๆตอนนี้คือเราฟาร์มไม่ได้คุณผู้ชมครับทำไงดีอ่ะ ฟาร์มไม่ไหวครับผมไม่ใช่ฟาร์มไม่ไหวดิมันไม่มีที่ให้ฟาร์มผม คือมีเลนบนเนี่ยครับผมพอที่จะได้ครับผมมาแล้วครับรอบนี้ก็ต้องมาให้คุ้มหน่อยนะ อ่ะมานี่ดิกาเซียสมานี่ดิเพื่อน โอ้โหฮิวไม่โดนอีกชิบหายละ
โอ้
ตีให้ตายดิเพื่อนโอ้โหอะไรตั้งหนาละเฮ้ยตีไงเอาให้ตายดิ แล้วด้านหลังนี่คือฟินมึงเดือดจังละเฮ้ยสเกลซูมอัดหน้ามันเพื่อน
โห
The Legion is bad at tower defense.
สเกลสับไปก่อนนะผมไม่ให้ตีครับผมไม่ให้ตีกดอาวุธก่อนแล้วโดนซุปโอ้โห นี่ไง
Killtacular!
นี่ไงนี่ไง ได้อยู่นะได้อยู่ ถือว่า สกอร์ได้อยู่ครับผมกลับมาแล้วนะครับ
เออเดี๋ยวอาจจะได้เห็นแทงไส้แตกเกมนี้ก็ได้นะ
ใช่มันต้องไส้แตกเกมนี้แหละดูจากสภาพแล้วโอ้โหโคนอสนี่คือ ไม่เห็นกูเลยเหรอหรือว่าไม่สนใจผมไม่สนใจไอดีเหรอมาดิกด repel ใส่หน้าผมแล้วหวด โอ้โหแต่เป็นโครนอสไงถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือจะไม่ว่าเลยครับผมโครนอสมันมี skill หนีนะฮะอย่างที่เห็นครับผม แล้วกราฟิกก็น่ารำคาญแล้วเกินนะผมโอ้โหแล้วเราจะตายครับผมโอ้โห
โอ้โหช้าไปหน่อย
ไม่ไหวว่ะจะตายเองด้วย แล้ว warp หนีแล้วโอ้โห ทั้งขึ้นทั้งร่อง พูดถึงฟินเขาโหดมากโอ้โห กดยับยับผมด้านล่างครับผู้ชมฮะ
โอ้โห วอดฟ้าวอดส้มพี่แกปักเองหมดเลยนะ
จริงเหรอฟินอ่ะนะ เออว่า
เออ
แล้ว7ตาย3มาด้วยอ่ะถือว่าได้เลยนะผม เราเองก็เอาจริงอ่ะก็กำๆนิดนึงนะครับผมก็ไม่ยังไม่เก่งอ่ะเอาจริงอ่ะ แต่ยังได้อยู่นะครับยังพอได้แบบได้ฟาร์มบ้าง ยังพอได้มีเนื้อมีหนังครับผมยังไม่ถึงกับจนขนาดได้หุ้มกระดูกนะฮะตอนนี้ นี่นะครับ skill ของเรานะฮะ skill แบบนี้มาฟาร์มแบบนี้ความจริงเราควรมี Rune Kraber นะใช่ปะ แต่ไม่นะครับผมออก Wind Walk มาก่อนเลยโอ้โห อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เพื่อนกูละรอเพื่อนตันไงเล่นกับเพื่อนไง
อ๋อ ว่าเดินมารับเลยแล้วก็ตาย
ก็กะเล่นกับเพื่อนนั่นแหละให้ขัดให้แล้วกูมี repel ulti ไง
<laughs> กล่าวสวน เรียบร้อยครับผม สวนจริงๆนะฮะ เอากูถามจริงสถานการณ์แบบเนี้ยใครจะดูวะเนี่ย
ตรงนี้จัดว่ะ
เขายังคิดว่ามึงจะกลับมาได้อยู่ไหมเนี่ย
เออนั่นดิไส้แตกนี่อาจจะเป็นไส้เราเองเนี่ย
<laughs>
<laughs> น่าจะไหลออกมาเองเนี่ย
คนพิษบาดแผลไม่ไหว
โอ้โหสเกล หนักกว่ากูเยอะ
สเกล0ตาย5ครับผมเราเองก็3ตาย4อ่ะก็หนักอ่ะไม่มีใครที่แบบดูเป็นรูปเป็นร่างเลยยกเว้นเฮลบิงเกอร์ที่แบบ4ตาย2อ่ะ แต่เฮลบิงเกอร์ไม่ได้ตัวที่แบบ เกิดแล้วแบกได้อ่ะ มันก็ได้ไหมมันก็ ทุกตัวแหละครับผมมันก็เกิดแล้วมี damage หมดแหละครับแต่ว่ามัน ถ้าวัดกันเนาะถ้าเราต้องไป fight กับแบบโครนอสอย่างเงี้ย ตัวเราดูจะมีแบบบทบาทมากกว่านะครับเพราะว่าเรามี skill ulti นะฮะที่สามารถที่จะทำให้ทุกตัวนะครับ ติดสถานะที่ตีมิดอ่ะ อ้าว โหแม่งบิงไปแล้วเปล่า
My sword will punish them.
ฟาร์มก็ไม่ได้ว่ะแก๊งก็ไม่ได้ว่ะ แล้วโดนด้วยนะผมล่าสุดนะตรงนี้ที่เลนล่างครับผมดูครับผมไม่อนุญาตครับผมฟินแม่งพิ้วเหลือเกินครับผม รูนนี่คือ แทบจะถือครองกรรมสิทธิ์ 100% เลยนะ ไม่มีใครแย่ง rune ฟินได้เลยนะตอนนี้เนาะ เลนบนก็คือ
ปักวอร์ดคุมเองทุกอย่างแบบ
ใช่
จัดแบบว่าเต็มที่มากขนาดเราไปแก๊งเขายังถามเลยว่ามาทำอะไร
เต็มระบบเต็มระบบ นี่ไงนี่ไงเต็มระบบหน่อยปะ โอ้แล้วแลรี่อยู่นะครับผมต้องระวังครับผมนี่ครับ อ้าว โอ้โหเหมือนว่าเขาจะเห็นว่ะเราไปด้านหลังแล้วกัน นี่ครับผมอันติไว้ทันนะตรงนี้เราตีไว้ก่อนตีทีนึงโหไม่ไหวว่ะ ด้านหลังเอ้ยด้านบนก็โดนนะผม
We are patriots.
โอ้โห เขาเห็นหรือว่ายังไงวะเนี่ย
มันเหมือนรู้หมดเลยว่ะ
The Hellborn is bad at tower defense.
เหมือนจะเห็นเลยนะ นี่ครับพิวแล้วฟาร์มไปก่อนฮะแล้วแลรี่ครับผม เข้ามาเตาะเรานะ โอ้ยยากว่ะตีไม่ไหลว่ะรู้สึกว่าตีไม่ค่อยไหลครับผมไอ้ไหลเนี่ยคือ ใส่เราแล้วจริงๆต้น ว่าน่าจะเป็นของเราแล้วที่ไหลอ่ะ
เนี่ยเขาปักหวอดฟ้าหวอดส้มเองนะเว้ย ฟินอะ
ใช่ใช่
โอ้ไฮเปอร์คาวทั้งคู่เลยว่ะทั้งโคนอสทั้งฟินเลยทีเนี้ยเขาจะรวยมากเหนื่อย
สายฟาร์มสายฟาร์ม เอามาปั๊มเงินมันเถอะ โอ้โห ยากแล้วครับผม ยากแล้วล่ะ
The Hellborn is bad at tower defense.
จะเอาแค่ชนะยังยากเลยตอนนี้ผมต้องพึ่งสเกลนะฮะ เรามาเป็นโอ้โหยังคงปณิธานแน่วแน่คุณผู้ชมครับ เอาจริงครับผม Twin Blade ก่อนเลยครับผมตีเบิ้ลนะครับ เบิ้ล damage เข้าไปฮะ
เอาวะเดี๋ยวมาดูกันจะไส้ใครกันแน่
เหมือนเอา damage มาอัดเลย แต่อย่างว่านะทีมเรา มันขาด damage จริงๆนะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับมันไม่มีใครตีที่ทำ damage ได้เลย scout ก็ไม่ได้แบบสับสับสับแล้วแรงครับผม หรือไม่ว่าจะเป็นแบบพวก ตัวอะไรเดียที่พอมี damage ครับวัวเดนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แรงขนาดนั้นครับผม นี่ครับแต่แบ็คคลีเราเปิดแล้วผมแล้วโครนอสวางโดมไปด้านหลังครับผมเราก็ฮิวอัดไปก่อนหนึ่งตัวอ่ะได้อยู่นะฮะตรงนี้แล้วโครนอส warp แล้วครับผมขอตันทีนึงได้เอ้ย
แก้ยับว่ะ
โห ยอมว่ะ ยอมใจ
เดี๋ยวกูจะต้องซื้อมา สู้
Uh-oh, those waves are building up.
ปั๊มตังค์อยู่สองคน
The enemy down.
เฮ้ยแน่ โอ้โหน่ากลัวว่ะแม่งรอเลยอะรอกูมาแก้วอร์ดอะกูไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบว่า rune นี้กูจองครับผม ล่าสุดนี่มีการจอง rune เกิดขึ้นแล้วนะฮะ แล้วเขาจอง rune ล่างครับผมส่วนเรานะฮะ จอง creep บนนะครับผมไม่ได้เอา rune นะเอา creep เฉย เฮ้ย rune ได้อยู่นะนั่นแน่ rune ปลอมว่ะแม่งได้ rune จริงไปอีกแล้วอะ โอ้โห
Uh-oh, those waves are building up.
โอ้นี่ครับผมแล้วเปิดเลยผมสเกลครับผมแล้วดันไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็หวด ulti ไปด้วยครับผมยังครับผมตรงนี้ครับ ด้านหลังมี ulti จากทางด้านของเฮลบิงเกอร์ครับผมเดินไล่ไปฮะ ส่วนเราเองวิ่งครับผมเนี่ยครับขอตีทีนึงแล้วกันโอ้โหมึงจะเร็วไปไหนเนี่ย
The Legion is bad at tower defense.
ไป ดันคืนเลยแล้วกัน ไม่ยอมแล้วครับผมไหนๆก็ ulti เอามาแล้วนะฮะก็ต้องใช้มันคุ้มๆหน่อยครับผม ฟินหาจังหวะยิงดีเหลือเกินนะผมซูมมาอย่างนี้เอาให้ตายผมต้องตีทีนึงอ่ะหายครับผมนี่ครับสวยครับผมแล้วนี่ครับผมกราเซียสปั่นๆวนๆนะผมปั่นๆวนซักอบแห้งเหรออบแห้งเหรอปั่นแห้งเหรอ ปั่นแห้งครับผมตอนนี้ลูกเกมเรียกว่าเสียขบวนจัดๆครับผมเสียทั้งป้อมแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะฮะล่าสุดทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดครับผมเมื่อกี้มีสไลด์จากทางด้านของแรลลี่แต่ว่าว่าวไปด้วยนะ ฮะ
The Hellborn is bad at tower defense.
เนี่ยผมโคนอสพยายามจะ walk อัดทางด้านของ แบ็กสมิธครับผมแต่ว่ารอดไปได้ผมแบ็กสมิธไม่ตายด้วยครับผมแล้วเราวิ่งเข้ามา อ่ะ เสียขบวนว่ะ เสียขบวนนะผมแล้วเสียป้อมด้วยนะครับ อ้าว เสียหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่เลเวล16แล้วทีนี้ Twin Blade มาเนี่ย damage มันมี น่าจะ ได้เห็นความแรงกันตรงนี้แหละ
เสียหายหลายแสนนะ <laughs>
Cut the enemy down.
ทำได้ดีครับผมทำได้ดี นี่ครับ Critical ครับผม
โหวอดฟ้าวอดส้มแม่งครบเลย ไอฟินแม่งสุดยอด
เนี่ย ยอมมันเถอะให้มันเถอะ ถ้ามันจะอยากได้ขนาดนี้ อยากคุมบอร์ด มันคุม map เลยนะพูดถึงนะตอนนี้เนาะ เดินไปไหนก็ต้องระวังครับผม เรามาเป็น critical เลยครับผมไส้แตกอย่างแท้จริงครับผมไส้แตกในที่นี้คือมาจาก skill 3เนาะที่เราคุยกันนะครับผม skill 3ก็คือบวก damage ไป
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ มี Twin Blade ด้วย ที่ทำให้มันแรงขึ้นนะครับผม
My sword will punish them. To victory.
ยังไม่เห็นหนทางครับผมตอนนี้คือ6ตาย4ครับผมภาพตัดเข้ามามันก็เป็นสกอร์ที่แบบ พอรับได้ครับผมแต่ถ้าดูที่โครโนสอะ10 ตาย 2นะ นี่มันเกิดจัดเลยนะโครโนสอะ ล่าสุดเขาขึ้นบาแหลกเราแล้วนะครับผมนี่ครับ พยายามจะเอาตรงนี้ผมแล้วเขาโดมครับผมโอ้โหโดมอย่างสวยเลยฮะ โดมเสร็จแล้วฆ่าแล้วออกด้วยผมแล้วมี Hellbringer ulti ครับผมแล้วเราพยายามไปหวด โอ้โหหวดแล้วยืนสู้เลยว่ะ โคตรสู้โคตรแข็งว่ะ อ้าวพลิกแล้วครับผมโมเดนเก็บ2ผมแล้วเก็บไปอีก1ครับ เอาว่ะ ได้คืนนะผม โอ้โหไม่เสียป้อมด้วยนะ ได้โคนอสได้ทั้งทีมได้เจโนไซด์ครับ กำลังใจกูมาเลยครับผม ขึ้นบ้านว่ะมีอยู่9วินะครับผมที่ทีมจะเกิดอีกคนนึงครับ ก็ต้องมาแล้วล่ะเนาะเอาจริงๆครับผมเขาจะกดกันวงกันบ้านยังไงก็ไม่สนแล้วครับผมมันมีตัวเขาเรียกหุ่นยนต์นี้อยู่ฮะ อ้าวเอเปกจะร้องมาอุ้ยอุ้ยเอเปกโดนสั่นนะผม
โอ้ยแรงนะ
หน้าสั่นอยู่นะเอเปกอะเมื่อกี้ หน้าสั่นอยู่นะครับ รู้จักพีเดเตอร์โนหนึ่งไหมล่ะครับผมสายดูดเลือดนะผมยืนแบบเล่นๆก็ดูดเลือดได้
เอาว่ะไอ้เพจเพิ่งเห็นสเกล20 นาทีเพิ่งได้ลุ้นเคเวอร์
โอ้โหเออว่ะ
เขาบอกว่าคิดซะว่าผมเป็นตัวรอดนะครับ
<laughs> เขาก็พยายามอยู่อุ้ยแต่แย่นะถึงหนักเลยครับ
Cut the enemy down.
มา เราเองก็ damage ใช้ได้อยู่นะครับผมตอนนี้เอาจริงถ้า crit นี่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย crit แบบ Twin Blade สมมติตี crit เนี่ยนะ
คีแบบ Twin Blade เหรอ
ไปยัง
โอ้ยก็ตีเป็นพันอยู่นะ1,200 1,300อ่ะ
ใช่มันแต่มันยังไม่เห็นไง
เดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวรอ
โอ้ 1,200 1,300 นี่คือ
เลเวล4
พูดถึงถ้า1,200 1,300นี่คือตัวหนึ่งเกือบหายเลยนะอย่างตัวเราเองอ่ะเป็นตัวที่แบบ damage มันก็เยอะเลือดก็เยอะนะครับผมอ่ะ อุ้ยได้อยู่นะ กับคีมันไม่เห็นนะเนาะ
เนี่ยคีทีละ 500 600ใช่ไหมแต่ถ้าแบบว่าเลเวล4มาก็ประมาณ700ติด
500 เออ
Twin Blade ก็ประมาณพันกว่าละ
1,400ประมาณ1,300กว่าเกือบ1,400อู้ได้อยู่นะครับผมอย่างตัวเราเองเลือด1,499อ่ะดูอย่างตัวสักตัวนี่โคนอสอ่ะน่าจะเลือดเยอะหน่อย โอ้แบ็กสมิธ1,800ครับผมให้ดูตัวอย่างครับผมเนี่ยอ่ะอย่างพวกเนี้ยโคนอสน่าจะทีเดียวหายเลยครับ แต่ว่าฟินเนี่ยไม่ได้โอ้โหแช่ครับผมนี่ครับแล้ว repel ตีไปทีนึงไม่คลีครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะ โอ้โหวอดทุกอนูจริงๆว่ะแล้วโคนอสโดมเอาเราโดยเฉพาะผมแล้วตันสวนฮะเข้าไปที่หน้าผมแล้วโคนอสเจ็บเองครับผมนี่ครับอ้าวทะลึ่งบ้องกับเราไงแล้วนี่อะไรเนี่ยโหจะเอาให้ได้เลยครับผมนี่ครับฮิวอัดหน้าไปทีนึงเป็นตัวล่อครับผมชั้นดีแล้วโอ้โหมันเป่งอ่ะนี่ไงทีเดียวหายครับผมเป่งนักหรอมึงเป่งหรอ มีกราเซียสเข้ามาด้านหลังครับผมเรารอ skill heal นะฮะตรงนี้ตีทีเดียวหายครับผมอ่ะกูตีทีเดียวตายทุกตัวตอนเนี้ย มา มีอีกไหมมีอีกไหม ง้างอย่าให้ได้ง้างครับผม
มีวอร์ดฟ้าเมื่อกี้เซอร์ไพรส์เลยเกือบตาย
ตีทีเดียวหายเอาโคตรแรงเลยนะเมื่อกี้ กราเซียสนี่คือ เกินครึ่งหลอดนะถ้าโดนคลีทีเดียวนะครับ โอ้โห สู้ชีวิตมากเลยว่ะ กว่าจะได้บาแลกนี้นะครับ กลายเป็นเรานะผมที่ได้บาแลกนะครับ 10ตาย4นี่ถือว่าได้อยู่นะอันนี้คนโอ้ยคนนั้นหายเลยเมื่อกี้ ขี้เป็นพันเลยครับโอ้ย เมื่อกี้น่าจะตีประมาณ4ทีนะครับ ตาย 2 ตัว
เออของน้องที่เขาเกิดนะไส้ไหล
เอาว่าได้เนี่ยอุ้ยไม่ต้องกลับด้วยเนี่ย ทุกอย่างเต็มครับผม ไปต่อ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 
เดี๋ยวเราคล่องก่อนดีกว่าน่าจะเรียกไฟได้ง่ายกว่า
โอ้กี้ ไปหน้าคลองอย่างนี้นะ มีเป็นบิงเหรอบิงเลยเหรอ
มันจังหวะมันแบบว่าได้เฉาะตัวนี้เสร็จไปอีกตัวนึงไปอีกตัวนึงต่อได้แบบคอมโบไง
ไม่ทันตั้งตัว มันช้ามัน
มัน มันเออใช่มันช้าไป
เดี๋ยวมันจะยืดยาดเกินนะผมนี่ครับ อย่าให้เสียสมาธินะครับ เรียบร้อยผมเราบิงมาด้วยโทเค็นนะโทเค็นเถอะ โอ้โหโทษรบกวนละ
เอาก็ได้
แม่21 นาทีแล้ว ลองสักหนึ่งเชาะดิสักหนึ่งเชาะ ไปไหนหมดแล้ววะ เข้าไปบ้าได้อยู่นะเนี่ยอุ้ยเนี่ยโครนอสเมื่อกี้แวบแวบครับผมในป่านี่โครนอสผมแวบแวบแล้วก็โอ้โดมเลยครับผมอ้าว แล้วหนีครับผมไปไหนล่ะเพื่อน แล้วหนีครับผมเปิดเลยหรือเปล่าผมแบบซูมไปครับเฉาะเฉาะโอ้โหไม่หลบอ่ะ เฉาะครับผมนี่ครับมาเลยครับผมเฉาะแลวลี่2ทีตายผมแล้วแลวลี่ครับผม ต่อที่เอเปก นี่ทำไปเล่นไปจะ immortal เอานะฮะ อ้าวแล้วไปเลยวะ
เอ้า โอ้โห
อะไรวะไม่สู้คนเลยวะ
สายไส้ไหลไอ้เพิ่งเริ่มเองนะเมื่อกี้
เพิ่งจะเริ่มไหลเองนะครับผมเอาเป็นว่าก็อยากดูคลิปไหนก็ คอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ อาจจะไม่ได้แบบไหลสุดแล้วกันแต่ว่าจะพยายามทำให้คลิปมันดีขึ้นนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสุดหลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ stream สดทุกวัน3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย